จะเก็บเงินออม 10 ปีมาลงทุนระยะยาวลงทุนในไหนดีคะ สวัสดีค่ะ หมอกิ๊กจากช่อง DrKik Money หมอกิ๊กคลิกเรื่องเงิน อยากจะเก็บเงินให้โตในระยะยาวแต่ไม่รู้จะลงทุนอะไรดี วันนี้หมอจะพาไปดูค่ะ ว่าถ้าเรามีเงินออมส่วนหนึ่งแล้วอยากให้เงินก้อนนี้โตในระยะเวลา 10 ปี มีสินทรัพย์ไหนบ้างที่น่าสนใจพร้อมผลตอบแทนย้อนหลังให้ดูกันชัดๆเลยค่ะ เพราะการลงทุนระยะยาวไม่ได้หมายความว่าแค่ซื้อทิ้งไว้เฉยๆ แต่ต้องรู้ว่าเรากำลังลงทุนในอะไร ความเสี่ยงแค่ไหน และเหมาะกับเป้าหมายของเราหรือเปล่าด้วยค่ะ เริ่มจากตัวแรกที่หมอเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหูกันดีคือดัชนี S&P 500 เป็นดัชนีที่รวมบริษัทใหญ่ที่สุดของอเมริกา 500 บริษัท เช่น Apple Microsoft Amazon Coca-Cola และอีกมากมายค่ะ ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 12.46% ต่อปี นั่นหมายความว่าถ้าเราลงทุน 100,000 บาท และปล่อยทบต้น 10 ปี เราจะมีเงินประมาณ 323,579 บาท โดยไม่ต้องเพิ่มเงินเลยค่ะ นักลงทุนไทยสามารถลงทุนในดัชนี S&P 500 ได้หลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านกองทุนรวมในไทยที่กองทุนเหล่านี้ หมอยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ มีหลายกองทุนเลย หรือลงทุนผ่าน ETF ต่างประเทศ เช่น VOO IVV SPY SPYM หรือแม้แต่สามารถลงทุนผ่าน DR ได้ ที่ซื้อผ่านตลาดหุ้นไทยได้เลยค่ะ ถัดมาคือ Nasdaq 100 ดัชนีที่เน้นหุ้นเทคโนโลยีและนวัตกรรม เช่น Apple Nvidia Google Meta Microsoft ซึ่งเป็นกลุ่มที่เติบโตเร็วและมีศักยภาพสูงในอนาคต 10 ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 15.97% ต่อปี สูงกว่า S&P 500 เพราะเน้นกลุ่มเทคที่โตไว แต่ก็ต้องบอกว่ามีความผันผวนมากกว่าเช่นกันนะคะ เช่นในปี 2022 ที่ Nasdaq 100 เคยติดลบลงไปถึง 33% เลยค่ะ สำหรับนักลงทุนไทยสามารถลงทุนใน Nasdaq 100 ผ่านได้หลายช่องทางดังนี้ค่ะ ที่แรกกองทุนรวม เช่นที่หมอขึ้นให้ในภาพนะคะ ที่ที่ 2 คือ ETF ต่างประเทศ เช่น QQQ หรือ QQQM ที่ที่ 3 คือ DR ค่ะ แบบนี้เหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ และอยากลงทุนในนวัตกรรมของโลกในอนาคตค่ะ แต่ถ้าอยากกระจายการลงทุนไปทั่วโลกลองดูที่ MSCI ACWI ค่ะ คือ All Country World Index เป็นดัชนีที่รวมหุ้นในประเทศพัฒนาแล้วและกำลังพัฒนาราว 2,000 กว่าหลักทรัพย์ทั่วโลก 10 ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 11.31% ต่อปี ซึ่งถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่กระจายตัวกว้างค่ะ นักลงทุนไทยสามารถลงทุนได้ผ่านช่องทางเหล่านี้ค่ะ 1 คือกองทุนไทยตามที่หมอขึ้นไว้ให้ในภาพนะคะ หรือจะไปลงทุนใน ETF ต่างประเทศก็ได้เช่นกันค่ะ และอีกทางเลือกหนึ่งคือการกระจายเงินบางส่วนไปในสินทรัพย์ทางเลือก เช่นทองคำหรือสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ทองคำเหมาะกับการป้องกันเงินเฟ้อ และมักจะขึ้นเวลาหุ้นตกค่ะ ส่วนสินทรัพย์ดิจิทัลเช่นบิตคอยน์เหมาะกับคนที่เข้าใจและรับความเสี่ยงที่สูงได้ค่ะ อย่าลืมว่าการลงทุนไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดมีแต่แบบไหนเหมาะกับเรามากที่สุดค่ะ ดังนั้นอย่าลงเงินทั้งหมดไปในสินทรัพย์เดียว แต่ให้กระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์หลายประเภทหรือที่เรียกว่า asset allocation ค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้หมอฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้ากับหมอกิ๊ก DrKik Money หมอกิ๊กคลิกเรื่องเงินค่ะ